สวัสดีครับ พามาต่อคลิปถัดมานะครับ พามาชมแปลงใหม่ที่เราปลูกเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับ อันนี้แปลงนี้ก็คือปลูก วันที่ แปด เมษายน สองพันหกร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ เอ็ด นะครับ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราปลูกไปได้ ระยะ แปด เดือนอย่างที่ผมแจ้งนะครับ ปลูกได้ แปด เดือน เอ่อ เขาก็ออกลูกออกผลมาให้เราได้ชมเลยนะครับ นะครับ ดกมากนะครับ เราปลูกได้แค่ แปด เดือน เป็นแก้วมังกร อ่า เหลืองเอกวาดอร์นะครับ ชนิดเดียวนะครับ ที่ออกผลช่วงนี้ ถ้าเป็นแก้วมังกร อ่า สีขาวเวียด สีขาวเวียดนามก็จะแตก กิ่งยอด สวยงามประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ออกผลนะครับ อ่า ถ้าเป็นแก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์ก็จะออกผล นะครับ ปลูกได้เพียงแค่ แปด เดือนนะครับ แปลงนี้ แปด เดือน แปด เดือนก็ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ให้ผลผลิตแล้ว น่าจะเป็นผลไม้ ต้นๆนะครับ ที่ ปลูกปลูกง่ายโตเร็วให้ผลผลิตเร็ว อ่า ปลูกระยะไม่เกินหนึ่งปีได้ผลผลิตเลยนะครับ ระยะไม่เกินหนึ่งปีได้ผลผลิตเลย ปลูกง่ายโตเร็วให้ผลผลิตเร็ว อยู่กับเราได้นานนะครับ อยู่กับเรา ไปอีก อืม ถ้าดูแลดีๆไม่เกินสิบไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับ จะอยู่กับเราไปอีกนานเลย ปลูกง่ายโตเร็วให้ผลผลิตดี สามารถขายกิ่งพันธุ์ได้นะครับ ท่านใดต้องการเข้ามา เยี่ยมชมก็ยินดีนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสำหรับอีกคลิปหนึ่ง นี่ครับเป็นผลไม้ที่ โตเร็วมาก ปลูกแค่แปดเดือน ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เรามาดูกันว่า ปีนี้ เราจะ โต ไปอีกไกลขนาดไหนนะครับสวัสดีครับ